IT Corner.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ ITCORNER ค่ะ กับเรื่องราวหลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้รวมถึงนวัตกรรม และความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ มาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อเลยค่ะ
การเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยรามคำแหง นอกจากจะหาความรู้จากห้องบรรยาย ห้องปฏิบัติการที่มีการทดลอง โดยอาจารย์ผู้สอนแล้ว นักศึกษายังสามารถค้นคว้าด้วยตนเองที่ห้องสมุด เพื่อค้นหาข้อมูลจากหนังสือ สิ่งพิมพ์ต่างๆ รวมทั้งงานวิจัย วิทยานิพนธ์ และบทความจากวารสาร เพื่อไปประกอบการทำรายงาน การทำวิจัยได้อีกด้วย หากไม่มีเวลามาที่ห้องสมุด ก็สามารถค้นหาได้จากที่บ้าน หรือที่ใด ๆ ทุกมุมโลกผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มายังเว็บไซต์ของสำนักหอสมุดกลาง www.lib.ru.ac.th การใช้ฐานข้อมูลที่ใช้ค้นหาวิทยานิพนธ์ งานวิจัย บทความ วารสารของอาจารย์ ข้าราชการในมหาวิทยาลัยรามคำแหง และมหาวิทยาลัยอื่น ๆ ในประเทศไทยมากกว่า 96 แห่ง ซึ่งสามารถเข้าสืบค้นทางเว็บไซต์ของสำนักหอสมุดกลาง หรือเว็บไซต์ของไทยลิสโดยตรงได้เลยค่ะ วิธีการสืบค้นจาก Basic Search Advanced Search และ Browse Search เช่น เราจะหาเรื่องทุนทางสังคมจาก Basic Search ให้พิมพ์คำหรือวลีที่ต้องการสืบค้น เสร็จแล้วคลิกเลือกส่วนใดส่วนหนึ่งค่ะ ขึ้นต้นด้วย หมายถึงคำหรือวลีที่สืบค้นจะปรากฏคำหรือวลีแรกค่ะ ส่วนใดส่วนหนึ่งคำหรือวลีที่ต้องการจะปรากฏอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งของชื่อเรื่องก็ได้ค่ะ ตรงตัว หมายถึงคำหรือวลีที่ต้องการจะต้องถูกต้องเหมือนกับที่พิมพ์ไว้ทุกประการ การเลือกเขตข้อมูลที่ต้องการ เช่น ชื่อเรื่อง ผู้สร้างผลงาน หรือผู้เขียน สาขาวิชา หัวเรื่องเป็นต้น หลังจากนั้นให้เลือกชนิดเอกสาร เช่น วิทยานิพนธ์ งานวิจัย บทความ เลือกมหาวิทยาลัยหรือสถาบัน หรือเลือกทุกมหาวิทยาลัยสถาบัน คลิกค้นหาค่ะ จะปรากฏผลการสืบค้นและแสดงรายการทางขวามือจะแสดงรายการชื่อเรื่อง ปีที่จบการศึกษา ชนิดเอกสาร มหาวิทยาลัย สำหรับซ้ายมือจะแสดงชนิดเอกสารและหน่วยงานว่าพบเอกสารกี่รายการ หลังจากนั้นคลิกเลือกรายการที่ต้องการจะปรากฏรายการของเอกสาร คลิกเอกสารฉบับเต็มที่ชื่อเรื่อง โดยเอกสารจะแบ่งเป็นบทๆไป คลิกเลือกบทที่ต้องการปรากฏหน้าจอยอมรับเงื่อนไข คลิกยอมรับเงื่อนไข เสร็จแล้วคลิกที่ Thai List ค่ะ ระบบจะดาวน์โหลดข้อมูล ให้คลิก Open เมื่อต้องการเปิดแฟ้มข้อมูลเพื่ออ่าน หรือคลิก Save เมื่อต้องการจัดเก็บเอกสาร จาก Advanced Search พิมพ์คำหรือวลีที่ต้องการสืบค้น เช่น พิมพ์คำว่าการมีส่วนร่วม คลิกเลือก ขึ้นต้นด้วย เขตข้อมูล เลือกชื่อเรื่อง ชนิดเอกสาร ให้เลือกวิทยานิพนธ์ สถาบัน เลือกทุกมหาวิทยาลัย สถาบัน หรือเจาะจงสถาบันลงไปก็ได้ เลือกจำกัดข้อมูลเฉพาะ ปีที่จัดทำเอกสาร เช่น 2550 ถึง 2552 เสร็จแล้วคลิกค้นหาค่ะ หน้าจอจะปรากฏผลการสืบค้นและแสดงรายการ ซึ่งจะเห็นคำว่าการมีส่วนร่วมปรากฏเป็นชื่อแรกอยู่ทุกรายการ คลิกเลือกรายการที่ต้องการ รายละเอียดของข้อมูลจะปรากฏขึ้น หากต้องการเอกสารฉบับเต็ม ให้คลิกที่เลือกบทที่ต้องการ การค้นจาก Browse Search เป็นการสืบค้นโดยการสืบค้นไล่เรียงตามตัวอักษร ซึ่งมี 4 ทางเลือกคือ Browse จากหัวเรื่อง จากชื่อเรื่อง จากผู้สร้างสรรค์ผลงาน และผู้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานค่ะ กรณีสืบค้นจากหัวเรื่อง สามารถเลือกหัวเรื่องภาษาอังกฤษ หรือหัวเรื่องภาษาไทยตามตัวอักษร เช่น A ถึง Z หรือกไก่ถึงฮนกฮูก หรือจะป้อนหัวเรื่องที่ต้องการในช่องคำค้นก็ได้ หลังจากนั้น คลิกค้นค่ะ จากหัวเรื่องภาษาอังกฤษจะปรากฏหัวเรื่องตามตัวอักษร A ถึง Z คลิกที่ตัวอักษร E จะปรากฏหัวเรื่องพร้อมรายชื่อเอกสาร ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร E ทั้งหมด จากหัวเรื่องภาษาไทย จะปรากฏหัวเรื่องตามตัวอักษรกไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ คลิกที่ตัวอักษรขอไข่ จะปรากฏหัวเรื่องพร้อมรายการชื่อเรื่องค่ะ คลิกเลือกเรื่องที่ต้องการ จะปรากฏรายละเอียดของเอกสาร คลิกเลือกบทที่ต้องการจะได้เอกสารต้นฉบับ คลิกผู้สร้างสรรค์ผลงาน พิมพ์ชื่อผู้เขียนวิทยานิพนธ์ที่ต้องการ คลิกค้น จะปรากฏชื่อผู้เขียนพร้อมชื่อเรื่องค่ะ คลิกเลือกที่ต้องการจะปรากฏรายละเอียดของเอกสาร คลิกเลือกบทที่ต้องการก็จะได้เอกสารต้นฉบับค่ะ
ปัจจุบันการค้นหาวิทยานิพนธ์งานวิจัยในประเทศไทย สามารถอ่านข้อมูลวิทยานิพนธ์งานวิจัยจากที่บ้านที่ทำงาน หรือว่าที่ใดในโลกได้ โดยเข้าใช้ฐานข้อมูล Thai List Digital Collection ขอย้ำนะคะ ฐานข้อมูล Thai List Digital Collection สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ